สวัสดีครับพี่น้อง อยู่กับหนุ่มอีสานมักเลาะแล้วครับวันนี้ ซื้อเห็ดไปแกง
ไอ้ดูที่หน้าจ้าโอ้มันก็ต้องได้เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดสาวเลยล่ะ
จักบาทครับเนี่ย
ก็หาตัวบาท บาท
ถุงละห้าสิบ
โอ้ มาถามว่าโทษกันจักบาทเออแล้วหูเรียงอยู่บ่
ซื้อเห็ดไปแกงมั้งครับ
เอาไปหอดนี่
ยายสีเฮ็ดซ้ำอีกจักบาท
หายไหน หายโอ้ยเออโอ้ยเออไม่เงินออกอร่อยนี่มันไอ้หามโอ้ยอืม
เดี๋ยวเราเอาพวกนั้นนะ
เอาเรื่องนะโอ้
เบิ่งครับร้อยหนึ่ง ยังหลายเลยนะ
ใช่ของยายสี
นะ
มาคนจี้ให้ ทั้งซื้อทั้งจี้ให้
งามงาม
บางอ้ายมึงได้วางหันนะตุพ่ายเมียเฮียน้ำเอ้ยแต่ละตนมาติ่งกับเป็นอีเน็ต
งามเนาะ
ขายของบ่ขาด
มันหลายบ่
หน่อยฮะ
จักมือ
ไอ้โอ้ น่ะ นั่นไง อ่ะ
เนาะ
แอบแอบ
คือถ้าแกงเสียบไม่ดี
ตะไคร้เขาเอาบ่
จักอันเราจักบาทเราอยู่เนี่ย
เอา
อันนี้เอ็น อร่อยฮะนี่
หนึ่ง
อะไร
สองร้อยห้าสิบ
เอาอะไรไอ้
ไม่ใคร
เอาละเนาะเห็ดตะไคร้ของว่ามาสั่งเห็ดตะไคร้
เอาบ่
จักบาทให้ใคร
ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบทั้งหมดน่ะนะ
ไอ้อันละร้อย
ฮะ
ทั้งหมดนั่นสี่ร้อยห้าสิบ
เออก็เฮ็ดหวานกะทิมาลูก สักดอกสองดอกเด้อ
เออ
นี่ละ
เอาน้ำพ่อหาหน่อยเอา
เฮ้ยบ่มีเงินไปซื้อนมให้หลานเบิดหลาย
เอาหลายหลาย
งามค่ะ
งามงาม
อันพ่อหาร้อยนี่นะนี่ดังเฮ็ดบานนี่
เอาเห็นอ่านไอ้นั่น
แม่ค้าก็สิขายให้อย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่
ห้าร้อยห้าสิบโอ้ได้หลายอยู่ครับเพิ่นไปหาเก็บยากตกคู่ตกผู้ตกผา
อ้าวนี่หอยไหนอ่อนแอ
โอ้โหเตะกี่หินไปตัวที่กูเร็ว
เออ เบิ่งแม่ค้าไม่ได้พูดงามเลยพุ่น
โอ้
นาแลเรียนอยู่บ่กล้าของเราโจ๊กดอก
มาอุดหนุนซอยเพิ่นนี้นะครับเนี่ย
นาเสียเกลือจะที่หัวสิมันจะสิบบาท
เดี๋ยวไปเบิ่งตอนแกงกันแล้วกันครับ
โอ้ยอยู่เฮียมันสองหน่วยสามหน่วยพุ่น
ว่าแตก
บ่บ่บ่ขนไปให้ดอก
ล้างเห็ดแกงครับซื้อมาแล้ว
ผู้ใดล่ะ
อันนี้เห็ดไข่ที่ซุปครับ มากินน้ำกันเด้อ ได้หลายหลายครับซื้อมาพุ่น เห็ด ซื้อเอาโลดไม่ต้องไปเก็บมันหายาก
คือโทรศัพท์สุปีสุปี
อ่ะ
ปีละหมื่นสองหมื่น แต่ของกูแปดร้อยกูเลยห้าปีแล้ว
เฮ็ดไปจ่มไปแม่ครัว มาเลยครับเด้อ แกงเห็ด ซุบเห็ดปวก เห็ดตะไคร้ ปิ้งปลาข่อ แซ่บครับแซ่บ สวัสดีครับ